แล่น บักแล่นเอาเงินค่าถ่านมาให้กู กูไปซื้อแนวเติม
สิมาตรงมาเติมหยัง เม็ดถ่านซอยอ้ายนี่เป็นหยัง ยังบ่เซาก็เซาสา
อุ้ย บ่ต้องยุ่งกับชีวิตกู ฟ้าวเอามา อุ้ย
ว่าจั่งใดเพื่อน ว่าที่นักเรียนเตรียมทหาร อ่านหนังสือฮอดไสล่ะ
บ่ฮู้ว่าเพื่อน บ่มีสมาธิอ่านเลย เบิ่งพ่อกับน้องกูติล่ะ ติดยาทั้งสอง
โอ้ บ่เมื่อยใจกับมึง สู้ๆ เพื่อน ว่าดีครับ ครูมาแต่ไสครับ
ครูว่าสิไปเยี่ยมบ้านฟินแลนด์ เห็นบ่มาโรงเรียนหลายมื้อแล้ว
ครูฮู้เรื่องครอบครัวฟินแลนด์แล้วบ่ครับ
นี่ละ ครูว่าสิไปถามเบิ่ง เห็นบ่ไปโรงเรียนหลายมื้อแล้ว
เดี๋ยวผมบอกให้ฟังครับ เชิญครูไปนั่งก่อนครับ
มันมีเรื่องอีหยัง เว้าให้ครูฟังเบิ่ง
ฟินแลนด์มีความฝันครับ ว่ามันอยากเป็นตำรวจ บักฟินแลนด์มันมีปมครับ ไทบ้านเขาว่าครอบครัวมันติดยา
เดี๋ยวครูสิลองไปเว้านำฟินแลนด์เบิ่ง ฟินแลนด์มันก็เรียนดีอยู่เด้
นั่นครับพ่อมัน นั่นครับน้องมัน
เบิดแล้วบ่
ฟินแลนด์
ครับ สวัสดีครับ ครูมาหยังครับ
ครูมานำโตไปเรียน มา มานั่งก่อนมา ครูมาเตือนสติโต บ่อยากให้โตล้มเลิกความหวังที่สิเป็นนักเรียนเตรียมทหาร โตอย่ากอดฝันเอาไว้ จงเอามันมาเป็นพลังชีวิต ถ้าโตสู้ โตสิชนะทุกอย่าง
แต่ว่าพ่อกับน้องผมยังยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ถ้าผมไปสอบมันสิดีบ่ครับ
นั่นละ โตแฮ่งต้องทำฝันให้เป็นจริงเลย สิได้มาปราบปรามแนวหมู่นี้ให้หมดไปจากชุมชน โตต้องเป็นพลังให้ชุมชนได้แล้ว เอานี่ เอกสารกับหนังสือเตรียมสอบ ครูเตรียมมาให้ โตเอาไปอ่านเด้อ
ครับผมครับ ผมสิตั้งใจเฮ็ดให้มันได้ครับ
ครับ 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 บักฟินแลนด์ครับ บักฟินแลนด์
บักฟินแลนด์เป็นหยัง
มันบ่ได้เป็นหยังครับ มันสอบติดเตรียมทหารครับ
นั่น ครูว่าแล้วมันต้องเฮ็ดได้ นี่ละรางวัลของคนมีความตั้งใจ
ผมดีใจกับมันหลายครับ
เออ ครูก็ดีใจนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อปังปอน ผมอายุ 14 ปี ผมกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ชื่อการ์ตูน เราสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ แล้ว ด้วยบ้านของเราอยู่ใกล้กัน เราทั้งสองคนชอบเล่นฟุตบอล และมีความฝันที่เหมือนกัน คือการได้เป็นนักเตะอาชีพ และอยากติดทีมชาติ เหมือนกับพี่เจ ชนาธิป พวกเราจะมาซ้อมบอลด้วยกันทุกวันตอนเย็น เราสองคนเล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนาน ผมมีความสุขเมื่อได้เล่นฟุตบอลกับเพื่อนสนิทของผม แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนของผมก็เปลี่ยนไป เมื่อเพื่อนของผมได้รู้จักกับยาบ้า เพราะมีใครบางคนเอามาให้ลอง
สนใจของดีบ่น้อง
แล้วตั้งแต่ตอนนั้น เขาก็ค่อยๆทิ้งความฝัน ความฝันที่อยากเป็นนักเตะทีมชาติ ผมก็ได้แต่เฝ้ามองและรอคอย ว่าสักวันหนึ่ง เพื่อนผมจะกลับมาเล่นฟุตบอลด้วยกันอีกครั้ง เหมือนตอนนั้น ที่เราเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุข ไล่ล่าความฝันด้วยกันอีกครั้ง นั่นนายใช่ไหมการ์ตูน
กูเองปอนเพราะว่าวันนั้น กูเลือกทางผิดเลือกลองยาบ้าแล้วมันก็พากูลงเหว
นายจำคู่นี้ได้ไหม
กูคิดถึงสนาม กูคิดถึงชีวิตที่มีความฝัน
งั้นกลับมาเถอะเพื่อน ยังไม่สาย อย่าปล่อยให้ยาพังชีวิตของนายมากไปกว่านี้ อ่ะไปเตะบอลกัน
การที่ผมจะทำความฝันให้ประสบความสำเร็จ ผมเริ่มจากจุดเล็กๆ โดยการชนะใจตัวเอง ผมวิ่ง ผมฝึก ผมเหนื่อย เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร นั่นเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผม ในระหว่างทางอาจมีสิ่งที่มองไม่เห็นมาฉุดเราออกจากเส้นทางที่ดีได้ โดยเราจะต้องมีความพร้อมทั้งกายและใจ เราไม่สามารถคาดถึงอนาคตข้างหน้าได้ว่าจะเป็นอย่างไร โดยเราจะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดจนถึงทุกวันนี้ โดยยึดมั่นชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ความสำเร็จที่แท้จริงขึ้นอยู่กับตัวเราที่เป็นผู้กำหนด รักตัวเอง ห่วงตัวเอง และห่างไกลจากยาเสพติด
ทุกคนล้วนมีฝัน ซึ่งฉันเองก็มีฝัน
สารเสพติดกับชีวิตที่ดับฝันนะคะ สารเสพติดไม่เพียงแต่ทำลายชีวิต ยังทำลายทั้งความฝันของเราอีกด้วย ครูเชื่อนะคะว่านักเรียนทุกคนมีความฝัน ดังนั้นเราอย่าไปยุ่งกับสารเสพติดเลยนะคะ ไหนใครมีความฝันว่าอะไรบ้างคะ
ผมอยากเป็นเศรษฐีครับ ผมเป็นเศรษฐีค่ะ ผมอยากเป็นหมอค่ะ
ฉันอยากเป็นหมอ เลยต้องขยันอ่านหนังสือหน่อยนะ อ่านจน
ไม่ไหวแล้วเว้ย พักสักหน่อยละกัน มาทำไมอ่ะ
ก็นี่พามา เราไปเครียดอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเหรอ ที่ครูนาขวัญสอนไว้ว่า ยาเสพติดกับชีวิตที่ดับฝัน จะไปไหนก็ไปไปต้องการมึงเนี่ย
เขาด่าผมค่ะพี่ เออไม่เป็นไรทีหลังก็ปรับปรุงตัว
ไม่ได้เรื่อง อ่านหนังสือต่อดีกว่า
มาร่วมกอดฝัน จุดพลังชีวิตไปด้วยกัน ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึง
ผมชื่ออาร์ม เด็กหนุ่มธรรมดาที่มีฝันที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือผมอยากเป็นหมอ เพื่อที่จะได้ดูแลพ่อแม่และคุณยายที่ได้ให้ความรัก ความอบอุ่น และเลี้ยงดูผมให้เติบโตมาได้อย่างดี แต่ว่าชีวิตมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างแหละ
เฮ้ยเบลนายดูเครียดๆนะ ลองสักตัวหน่อยไหม จะได้สดชื่นเหมือนเราไง
เฮ้ยไม่เอาครับไม่เอาครับ
เฮ้ยนาย ช่วงนี้ดูไม่ค่อยร่าเริงเลยนะ เอาบุหรี่กับเราสักมวนไหม รับรองหายเครียดแน่นอน
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าครับ เฮ้ย
เฮ้ยนาย
ในที่สุด ก็หนีพ้นสักที เพื่อคนที่ผมรัก เพื่อฝันของผม เพื่ออนาคตที่ดีของผม ผมจะไม่ยอมให้อะไรมาทำลายมันเด็ดขาด ผมจะกอดฝันนี้ไว้ให้แน่นที่สุด
เมื่อเสียงใดเสียงหนึ่งขาดหายไป บทเพลงย่อมไม่สมบูรณ์
อั่น มือพิณมันไปไสมันคือบ่มาซ้อมนำหมู่
จักมันไปไสครับครู ผมว่าเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดตัวแปลกแปลกครับ
ปล่อยมันไปนำซุมบ่ดีบ่ครับครู ผมว่ามันเปลี่ยนไปเดะ
เออ เดี๋ยวครูสิไปเบิ่งมันอยู่บ้านดอก สมพงษ์ สมพงษ์ หมู่ท่าเจ้าอยู่เดะสมพงษ์ เจ้าคือบ่ไปซ้อม ครูว่าเพลงมันบ่ม่วนเดะถ้าบ่มีเสียงพิณ
ในวันที่ความฝันของใครคนหนึ่งเกือบจะดับแสง อ้อมกอดจากเพื่อนคือเชื้อไฟที่ดีที่สุด ที่จะช่วยโอบกอดความฝันนั้นไว้
เราบ่ได้ท่าแต่เสียงพิณดอก เราท่าโตกลับมาเล่นนำกัน
ผู้ได้รับกำลังใจจากกลุ่มเพื่อน เลิกยาได้สำเร็จสูงถึง 36% เสียงจากเพื่อนช่วยชีวิตได้